นะครับเพราะฉะนั้น พอมองเห็นว่าเงินมันไม่พอ รัฐบาลก็จึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้กระตุ้นเนี่ยทำไมถึงใช้ดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด แต่วันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย จริงๆแล้ว ข้างหลังบ้านเนี่ย คือระบบบล็อกเชน ซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต อันที่สองก็คือว่า อยากให้คนไทย ถึงรากหญ้าเลย ได้เรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ยาก วันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะใช้ Facebook ก็เป็น ใช้ไลน์ก็ได้ มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็เข้าใจ และอันที่สามพอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย เรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไป อันที่สามก็คือในข้างหน้า เราจะได้ทั้ง Digital ID เราจะได้ทั้ง super app เพื่อให้คนเข้าไป one sign on เนี่ย ใช้กับ ทุกบริการของภาครัฐได้หมด แล้วก็ อีกหน่อย รัฐก็อาจจะออกบอนด์ ขายประชาชนรายย่อย ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ย เพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไป นี่คือสิ่งที่เราหวังว่า ดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มีการค้านมีความไม่เข้าใจ แล้วก็ตั้งงบกลางปีออกมาของปี 67ซึ่งต้องใช้ภายในกันยา 67 ทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เขาจะเอา 120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน5แสนคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก1 ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน5แสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2 ซ้ำกับ ผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่ม ที่คนลงทะเบียนแล้ว นะครับแต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบ Digital Wallet เพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำการใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นได้ไหมได้แต่ไม่แม่นยำ บางคนก็ เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคน เอาไป จ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรอันไหนถ้าทันระบบทันก็ ทำด้วย ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับอันนี้ที่สิ่งที่ กำลังจะทำกันนะครับก็ อันที่สาม ที่ต้องทำก็คือ การปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม วันนี้ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมมาด้วย วันนี้อุตสาหกรรมเรา ต้องไปชวน คนเข้ามา เลขา BOI ก็อยู่ในนี้ คือไต้หวัน เขา บริษัท NVIDIA เนี่ย ที่ มี Market Cap ที่ใหญ่ และผมเชื่อว่าความใหญ่ Market Cap ของ NVIDIA วันนี้ ยังไม่ถึงครึ่งต่ออีกสัก 7-8 ปีข้างหน้า เพราะว่า เขาเปลี่ยนจาก CPU เป็น GPU เขา เป็น chip design เขาไม่ได้ผลิตทุกอย่าง แต่คนเหล่านี้เก่งๆเหล่านี้ทั้ง supply chain ของระบบเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย เขาต้องการหาที่ลง วันนี้ประเทศไทยควรจะเป็นที่ที่ safe haven ของภาคอุตสาหกรรม ที่สุด ใครอยากขายจีนใครอยากขายอเมริกาใครอยากขายยุโรป มาตั้งที่ประเทศไทยไม่มีปัญหา เพราะเราไม่มีปัญหาเรื่อง geopolitics วันนี้ทาง พวกเราต้องไปเชิญชวน มานะครับก็เรื่องของ อีกอันหนึ่งก็คือที่